อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ เรามาดูตัวอย่างของฟังก์ชันประกอบก่อนนะคะ y เท่ากับ 6x ลบ 10 ถ้าเราแยกตัวประกอบ ก็จะได้ 2 วงเล็บ 3x ลบ 5 ถ้าเราให้ u เป็น 3x ลบ 5 ดังนั้น y ก็จะได้ 2u จาก y เท่ากับ 6x ลบ 10 dy by dx เท่ากับ 6 y เท่ากับ 2u dy by du มีค่าเท่ากับ 2 u เท่ากับ 3x ลบ 5 du by dx จะมีค่าเท่ากับ 3 จากตัวเลขเขียนความสัมพันธ์ได้คือ 6 เท่ากับ 2 คูณ 3 ซึ่ง 6 เป็นค่าของ dy by dx 2 เป็นค่าของ dy by du 3 เป็นค่าของ du by dx อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ y เท่ากับ 9x กำลังสองบวก 6x บวก 1 ถ้าเราแยกตัวประกอบจะได้ 3x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าให้ u เป็น 3x บวก 1 ดังนั้น y จะมีค่าเท่ากับ u กำลังสอง จาก y เท่ากับ 9x บวก 6 x บวก 1 dy by dx มีค่าเท่ากับ 18x บวก 6 y เท่ากับ u ยกกำลังสอง dy by du มีค่าเท่ากับ 2u u เท่ากับ 3 x บวก 1 Du by dx มีค่าเท่ากับ 3 18x บวก 6 คือค่าของ dy by dx dy by du มีค่าเท่ากับ 2u du by dx มีค่าเท่ากับ 3 นั่นคือ 18x บวก 6 มีค่าเท่ากับ 2u ก็คือ 2 คูณ 3x บวก 1 2u คือ 2 คูณกับ 3x บวก 1 เพราะว่า u มีค่าเท่ากับ 3x บวก 1 แล้วก็คูณ 3 ซึ่งมีค่าเท่ากัน ตรงนี้ก็จะได้ว่า dy by dx มีค่าเท่ากับ dy by du คูณ du by dx เพราะฉะนั้น ในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ เราจะได้สูตร dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx ตรงนี้เรียกว่ากฎลูกโซ่ มาดูตัวอย่างการหาฟังก์ชันการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนะคะ ตัวอย่างที่ 1 y เท่ากับ 2x ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ให้ u เป็น 2x ลบ 1 ดังนั้น y เท่ากับ u กำลัง 5 จาก dy by dx มีค่าเท่ากับ dy by du คูณ du by dx dy by du y เท่ากับ u กำลัง 5 คูณกับ du by dx u เท่ากับ 2x ลบ 1 u กำลัง 5 ดิฟแล้วได้ 5u กำลัง 4 2x ลบ 1 ดิฟได้ 2 2 คูณ 5 ได้ 10 ก็จะได้ 10u กำลัง 4 แทนค่า u ลงไปด้วย 2x ลบ 1 u มีค่าเท่ากับ 2x ลบ 1 แทนลงไปในที่ตัว u ก็จะได้ 10 คูณกับ 2x ลบ 1 ยกกำลัง 4 นั่นเอง ต่อไปดูตัวอย่างที่ 2 ถ้าให้ y มีค่าเท่ากับ square root 1 ลบ 3x ยกกำลัง 2 ตรงนี้เราจะจัดรูปของ square root 1 ลบ 3x ยกกำลัง 2 เป็น 1 ลบ 3x ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2 เพราะตรงนี้คือรากที่ 2 นั่นเอง ให้ u เป็น 1 ลบ 3x ยกกำลัง 2 ดังนั้น y มีค่าเท่ากับ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2 จะหา dy by dx dy by dx มีค่าเท่ากับ dy by du คูณ du by dx dy by du u มีค่าเท่ากับ y มีค่าเท่ากับเศษ1 u กำลัง1ส่วน2 คูณกับ du by dx u มีค่าเท่ากับ1ลบ 3x ยกกำลัง 2 ดิฟ u กำลัง 2 จะได้เศษ1ส่วน2 u กำลัง1ส่วน2ลบ1ดิฟ1ลบ 3x ยกกำลัง 2 จะได้ลบ 6x จัดรูปพจน์ข้างหน้านี้ให้เรียบร้อย จะได้เศษ1ส่วน2 u กำลังลบ1ส่วน2 1ส่วน2ลบ1มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2คูณกับลบ 6x u ยกกำลังลบ1ส่วน2เขียนใหม่ได้ลบ 6x คูณ1ได้ลบ 6x ส่วน2 u กำลัง1ส่วน2 u กำลัง1ส่วน2ก็คือ square root u นั่นเอง แทนค่า u ด้วย1ลบ 3s กำลัง2นี่คือค่าของ dy by dx.